สวัสดีครับผมพบกับผมช่องเทสเปิร์ม Channel นะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม raycity Rebirth เนาะแต่ว่าเรามาใน patch อัปเดตนะครับ ของวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนั่นเองนะครับ สองพันยี่สิบสอง เนาะ part หนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะมีพวกรถมาใหม่นะครับ รถนี้ก็มาจากแคปซูลนะครับ เปิดแคปซูลลุ้นกันได้นะครับ น่าจะแพงอยู่นะครับ ส่วนเซตก็กดเอาในร้านเนาะไม่มีจุด drop นะครับ แล้วก็เมาส์นะครับ เนี่ยก็มีตัวนี้ก็จะเป็นชุดแต่งนะครับ ยังไม่ต้องไปใส่ใจมันเนาะเขาเพิ่มชุดแต่งเข้ามาใหม่นะครับ เราข้ามไปเลยนะครับ จะได้เร็วๆเนาะ อ่าไฮไลท์นะครับ ก็ปล่อย raid นะครับ Black Pegasus นะครับ drop จากผู้เงียบงันได้นะครับ แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ปล่อย drop item นะครับอ่ายูนิคอมนะครับ ปล่อยให้รับที่คิงดองนะครับ แล้วก็ผู้ผู้เงียบงันนะครับ หมายถึงว่าน่าจะประมาณ คิงดองนะจะไม่ drop Black Pegasus แล้วนะครับ ส่วนผู้เงียบงันนะครับ จะ drop แค่ Black Pegasus นะครับ โอเคเข้าใจตรงกันไหม จากที่ คิงดองนะครับ เคย drop นะครับ ตอนนี้คือไม่ drop แล้วนะครับ ไป drop ผู้เงียบงันแทนนะครับ Black Pegasus เนาะ ตัวนี้จะ drop แค่ คิงดองนะน่าจะประมาณนี้มั้งนะครับ ผมก็ไม่รู้นะ หรือ drop ทั้งสองเดี๋ยวต้องไปลองเนาะทุกคนนะครับ อ่า ส่วนที่พีคก็ไม่มีอะไรเนาะไอ้พวกนี้ก็แก้ไขอ่าเซตคาร์ดนะครับเซตอ่าพวกรถเซตทั้งหลายนะครับ เป็นคาร์ดหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับ อันนี้เกมยังไม่เปิดเลยนะ ผมมาอัดก็ช่วงเกือบห้าโมงนะครับห้าโมงเย็นนะ อีกห้านาทีห้าโมงเย็นเนาะ แล้วก็ปรับสมดุล mission เมือง dark ทั้งหมดนะครับ ก็หมายความว่านะครับ จุด drop เพชรดำที่เราวิ่งกันเป็นปาร์ตี้เขาน่าจะปรับนะครับเป็นที่เรียบร้อยเนาะ แล้วก็ในเมือง dark หลาย ๆ ตัวนะครับ ที่เป็นจุด drop นะครับ ให้มันยากขึ้นแค่นั้นเองนะครับ ก็เซตอันตราโซนิกน่าจะขึ้นราคานะครับ แล้วก็ไอ้นี่ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ เราคงไปไม่ถึงนะครับ พวกเซตสี่เซตห้านะครับ พวกนี้นะครับ พวก God of Death มั้งนะครับ Death Wing School นะครับ น่าจะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ลาย อันนี้ก็แคปซูลนะครับ ผมไม่อ่านเนาะแคปซูลนี้ครับ อันนี้ก็ปรับราคาลงนะครับ แคปซูล Bond of Champion นะครับ อ่ะ ตัวที่มาดูหัวข้อนะครับ สี่จุดเก้า นะครับ อ่านำ item นะครับอนุบิสนะครับ ออกจาก mission วิกลจริตนะครับ ก็นั่นแหละครับ แล้วก็แบ็กเบิร์ดนะครับ ออกจากยอดนักวิ่งนะครับ ก็น่าจะขึ้นราคานะครับแบ็กเบิร์ดกับอนุบิสน่าจะขึ้นเลยนะครับ หลังจากนี้นะ ผมดองไว้เยอะมากนะทุกคนนะ อ่ะ แล้วก็ปรับพวกโบนัสเซตนะครับ ของรถต่างๆนะครับ นี่จาก สี่สิบ นะครับแล้ว max นี่นะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่ารถอะไรนะ แต่ลอนดอนน่าจะได้วานะครับ ให้มีค่า torque นะครับ ตัวนี้ผมไม่สนใจเนาะ เพราะว่าเรายังไม่มีรถเลย <laughs> นะครับ ลองมาอ่านกันดูได้นะครับ อ่า แล้วก็มีแก้ไขไอเทมนะครับ G ขับนะครับ ให้มีผลอย่างควรที่จะเป็นนะครับ แค่นี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เพิ่ม ยูคลิกเคสนะครับ ที่สามารถรับได้ในแพทนี้นะครับ อ๋อ เคสเนาะ เคสทั้งหลายนะครับ นี่นะครับ ลองอ่านกันดูเนาะ ไอ้พวกนี้ก็เป็นเคสนะครับ ที่เขาเพิ่มเข้ามาให้ อ่า อ๋อ อันนี้ก็ ทู เอฟ เอ เนาะ ที่เขาบอกกันนะครับ น่าจะใช่นะครับ ก็น่าจะหมดแล้วมั้ง ก็มีแต่เพิ่มภาษานะครับ เขาบอก อ่า ตัวนี้เป็น ทู เอฟ เอ จริงๆด้วยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นภาษานะครับ อย่าไปตกใจเนาะ ตัวอย่าง ตัวอย่างเฉยๆนะ ระบบภาษาเกาหลีนะครับ เราก็อย่าไปสนใจเนาะ เราอ่านไม่ออกนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ไปแล้วนะ ถือว่าสรุปคร่าวๆให้ฟังแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมไปขอตัดคลิปก่อนนะครับ จะได้รีบลงนะครับ เพราะว่าเกมยังไม่เปิดเลยนะตอนนี้นะครับ ผมก็รอเกมเปิดนะ เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับในเกมเนาะ ตอนสตรีมนะครับ บ๊ายบายครับผม